พี่มลฤดีพรหมจักรกับเปรียบเสมือนแม่ผู้บังเกิดเกล้าของลูกคนคนหนึ่ง อ่า ถือว่าเป็น เอาแค่เสียง เอาเสียงคีย์บอร์ดเอออาจารย์ เออมันจะงั้นกันหลาย เป็นตัวแทนของแม่สุขุสุขคน เออ เมื่อนี้แม่แม่ทุกท่านมานั่งอยู่ผมสมจิตว่าท่องขอบรรยายถึงพระคุณของแม่ ว่าลำบากสำใด เรียบเรียงมาเป็นพ่อสังเขป สีล่ำให้พี่มลฤดีได้ฟังก่อนสิขึ้นสู่สวงสวรรค์ การลองการล่ำอย่าได้ผิดตกบกพร่องและผิดพลาด ขอให้เอ่ยจงอภัย อโหสิกรรม อย่าได้ตื่มอย่าได้ทวงฟังล่ำแล้ว ก็ขอให้มวนหูมวนใจขึ้นสวงสวรรค์อย่าได้เป็นห่วงเด้อเอ่ยเด้อ นี่ละน้อง เพิ่นว่าคุณแม่นี่มากที่เหลือขนา หาแนวสาแนววัดเปียบคุณบ่มีไอ คนใดได้บ่มีเท่ามันดาเฮา ให้กำเนิดแสนประเสริฐยิ่งล้ำเหลือล้นเลือนประมาณ จักรวาลแดนฟ้า ธรณีบ่มีเปรียบหาแนวเทียบบ่ได้มารดาไทยคอยประคอง มารดาทนอุ้มทองประคองอยู่ในคัน แสนละกำทนทุกลวงกายกำลังลามย้ำไปมาเดินนอนนั้น ขึ้นวานคอยเป็นห่วงเงาในสวงอ่างเอาใจเศร้ากะบอบาน ทั้งปองกว่าพองยานยามสิขอดบุตรมา ถึงเวลากำหนดสิครบเดือนที่ เก้า มารดาเจ็บในท้องปากห้องกำมัชวา ใจสิขาดเจ็บน้องนาวแห้งลาอ่อนใจ กลัวชีวิตเราได้แสนเจ็บปวดเดือดลาย จนตาไหลเป็นลม ปวดระบมไปทั้งเนื้อม ทนกินเกลือกับข้าวเน่าเดินสาย บ่ได้ ย้อน ทนกินอาบน้ำห่อนนอนได้บ่อิ่มตา จนกายามองเศร้ามันดาเฮา แสนลำบ กทนทุกยากเลี้ยงลูกน้อยอ่อยอุ้มขึ้นใส่ทัน เลือดในอกแม่นั่นกายกันแปลงผสม มาเป็นนม ให้เฮากินจังใหญ่มาปานนี้ แนวใดดีแม่ก็หามาปอนถึงยามนอนแม่ก็กอม คอยถนอมลูกน้อยอ่อยเข้าบอนนอน ยามโลกหนาวและห้อนแม่ก็คอยปฏิบัติห้อนแม่เอาวี พัดบัดเพื่อหนาวเอาแพ้ตุ่ม มาดาคอยอ่อยอุ้มกินนมจมใส หักลูกปานดวงใจระวังภัยทุกด้านบ่มีให้ทางตา ยามลูกอยากกินเนื้อแม่ก็แล่นไปหา
มันคือฮ้อนแท้บัดนี้
ยา
ฮ้อน
มลูกอยากกินปลา
อัน
แม่ก็หามาเลี้ยงบอกเกรงใจเจ้าจากอย่าง
ลูกศิษย์ผู้ขับรถเราอยู่ไสล่ะว่าจะให้ไปขนเอาของอยู่แล้วจะมาแต่ไปสงน้ำว่าหั่นนี่
อันตรายต่างๆทั้งเลียดงูไงเหียดหินบ่มีให้ไตตอมคอยถนอมเพียรเลี้ยง
หมอนั่นไปไสล่ะ พุ่นพุ่นย่างอยู่พุ่น
ขอแต่เพียง ลูกเติบใหญ่ แสนลำบากปานใดแม่กะทนต่อสู้หนาวห่อนบ่หวั่นไหว คุณพ่อแม่นั้นได้เพิ่นจัดอยู่ในฐานะ หนึ่งเป็นผมสองเป็นพระอาทิตย์จันทร์ประจำบ้านสามเป็นอาจารย์ด้วยเทวดาเป็นข้อสี่ข้อห้าเป็นเจดีย์ประจำเฮือนกะว่าได้ เอาในข้อที่หกต่อท้ายให้หมายไว้แก่ใจ เพราะฉะนั้น คนสิดีต้องได้เลี้ยงพ่อแม่และดูกตัญญูกตเวทีจังสิดีไปได้ งานใดได้ทำส่วนสนองคุณอย่าได้ขาดทั้งญาติพี่น้องดำรงไว้เผาตระกูล บำเพ็ญบุญกุศลสร้างยามเพิ่นไก่ไล่ ลวง ถือเอาดวงดอกไม้บูชาว่าอยู่สวรรค์ คุณพ่อแม่ว่านั้นขนานาเปลือลาย ท่านเป็นชาย ควรคิดบวชแทนพระคุณเจ้าองค์พอให้สองเครือเท่าเบาใจ ไว้ก่อน อาศัยผ้าจีวรเป็นบันไดไต่ ขึ้น เมื่อฟ้า สู่สวรรค์ พระคุณแม่ ล้ำฟ้า มหาสมุทรเอ่ย บริสุทธิ์จะหาได้ เสมอเหมือน รักของแม่ เป็นรักแท้ ไม่ แช่ เชือน รักลูกเหมือนดวงใจ ไม่ เสื่อม คลาย มีความหมายล้ำเกินหาคำสิมาเอ่ยลูกบอกเคยเดินลบลางพายุงเจ้า พ่อแม่เฮียมโอ้ยเด้น้องเอ้ยโอ้ยนา โอ้ โอ้ย ละนา สาธุ พระคุณของแม่หาได้เปรียบใหญ่กว่าฟ้าใหญ่กว่ามหาสมุทร มื้อนี้ถือว่า น้องได้มาล่ำทรงพี่มนต์ฤดีพรหมจักรไปขึ้นสู่สวงสวรรค์พร้อมกับญาติพี่น้องศิลปินหลายๆท่านหลายๆคน หลายๆแขนง